สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับมื้อนี้ก็ซ้อมเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเป็นหยังน้อ
อืม
เป็นตัวดี
เอารูปใด
ใครผู้เป็นนี่แม่รูปรูปนี่แม่นี่นี่รูปนี้เออ
อืม
กำลังโพสต์เฟซอยู่จ้า
ใส่รูปอิหยังกันน่ะ
ใครผู้เป็นตัวดีใครผู้เป็นตัวงาม
โอ้รูปเพิ่นถ่ายโปสเตอร์บ่
อืม
เอาเลย
พิมพ์บ่เป็นก็เลยได้พิมพ์ให้
โอ้เลยพิมพ์ให้
ใครผู้เป็น
เพิ่นอยากโพสต์แคปชันนี้
โอ้ย
ตัวดีใครผู้เป็นตัวงาม
จั่งซี้แม่นบ่
โสดนานแล้วนะ
โสดนานแล้วนะบ่อยากมีแฟนจุง
รับสมัครแฟนหลายอัตราว่าจั่งซี้
อยากมีแฟนจูงบ่
โอ้จุงบ่แม่นจูง
เอา
จูงแล้วอุ๊ยอุ๊ย
เออเออ
จุง แล้วก็อุ๊ยจุดจุดจุดจุง
อุ๊ย จุง อันแล้วก็หยังเกาะ
โสดนานแล้วนะ
รับสมัครแฟน
อยากมีแฟนจูง อุ๊ย จุง เออ
อืม รับสมัครบ่
เออ
รับสมัคร
รับสมัคร
แฟนหลายอัตรา
แฟนหลายอัตรา รู้สึกเหงาเนาะ
เออ
โอ๊ย
เขาสิว่าข้อย เอ้า อีนี่คือเป็นบ้าความรักอีก
เอากำลังดังเนาะ
กำลังดังเนาะ
เออเฮ็ดให้เกินคนก็หัวดิ
อืม
อืม
เอาหาได้อีหลีเฮ็ดจั่งใดหั้น
ฮ้วย
ว่าอีหลีก็ฟุกแล้วเนาะอืม
ติ เจ้าสิพามาบ่คือ
บ่แล้วข้อยสิให้อยู่เรือนแหล้วเนาะ
โอ
อ้าว
ข้อยย้านหมู่เจ้ามักนำข้อย
๊ย คือ เบิ่งแหน่
จั่งซี้แหล้ว
หมู่เจ้าก็สิบ่ เจ้าก็สิบ่มานำหาแนะนำให้ป้าให้ลุงรู้จักบ่
อย่า
สิมาหวงใส่ป้าใส่ลุงอยู่นี่มันก็เป็น
เออ
อย่า
ตาซังอุบาทว์
ย้านหมู่เจ้ามักนำข้อยว่าซั้น
อืม
อืม
หั้นเด้เขาโทรมาแล้ว
จักอิหยังเป็นหยังดอกไอ้
อุ๊ย มันความลับข้อยสิแตก
มันคือหลายอันหลายอย่าง
หลายอยู่ข้อยยืมเงินหลาย
โอ้โอนโอนเงินสลิปโอนเงินหลายหลาย
โอ๊ย
บ่ เอ้าคือเป็นจั่งซั้น
โอนให้เขาเทื่อละ70 บาท
คือเป็นจั่งซั้น
เติม wallet บ่
ค่าหยังเติม wallet ให้เขา
บ่ข้อยซื้อของ
ซื้อของหยัง
ของสปาเอามา เอามา ความลับข้อย
ใช่ ใส่เบิ่งกันน่ะ
หากินมึงเอ้ย
โอ้ย มันโพด
อืมทีเดียว
แล้ว
พู้นน่ะแฟนนางมิกกี้มาแต่ก่อนหมู่พู้นตั่วหนิ
เลิศ
โอ้งานแรกนะ
อืมเขามาเขามากดว้าวให้พู้นน่ะ
เออ
อย่าเอา
อยากมีแฟนจูง
เอามีแค่จุไว้จุงรับสลับเพียนหลายอัตราพุ่นว่า
อืม
นั่น
ไปสับเอาไปคอมเมนต์ของในตัวเล็กๆสเปคใครทักได้ครับ ไปป้า
อ้าว ฉันเม้นแล้วเดะ แต่ก่อนหมู่พู้น
เอา เออตัวเล็ก
อืม
โอ๊ย ได้อีหลีแหละเนาะ ได้อีหลีบ่บ่มาลำนำหมู่แล้วเนาะ กูมาสูนแท้เนาะ
จั่งใดจั่งสิได้กินข้าวกินน้ำเป็น อาพวงบ่มา
ๆ ตัวเล็กๆสเปคใครทักได้นี่ดี
โอ๊ย
หลายคลิปอยู่เดะเขาเจ้าส่งมาให้ข้อยคลิปอีพวง
ที่
คูดอีก
ติ
นี่ดิ
โอ้ พี่น้องประจำชั้นเลาบ่
เออแต่สมัยอัน
ไส
เฮ้ยว่าไงเราก็หาทายไปนอนอย่างนี้ก็เลย
เบบี้พวง
อืม
จุดเด็ด
เออ เออ ใครอยู่ ใครเป็นเด็กน้อยอยู่
อืมเอานะ
ของแน่
เคยเป็นเด็กน้อยอยู่เดะเห็นว่าจั่งซี้ก็ดาย
เออ เยี่ยมวิไลราชนะคะ
ได้ฟ้อนนำเขาจักเพลงบ่
ไม่ค่ะทำไม่ได้ ไปเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดบ่ได้ออกมาซื่อๆติดศูนย์เก้าตัวบ่ได้ไปเรียนต่อเนาะ
แม่มึง
จักตัวเกาะ
เก้าตัว
ป๊าด ไปเฮ็ดจั่งใดอา เจ้าคือไปติดคักติดแหน่แท้
โอ๊ยข้อย
บ่เรียนนี่ไปเต้แต่ไม้ติ
อืมบ่เรียนอะไปหาเฝ้าผู้ชายข้อย
โอ๊ย
อืม
ผู้ใดครูหล่อๆน่ะข้อยไปเฝ้าเบิดมื้อ
ติ
อืม
พอได้ให้เพิ่นหยอกบ่
แม่นพอให้เพิ่นหยอกพอได้ไปกินข้าวทางนอกนำเพิ่น
โอ้
อืม
เพิ่นก็ชวนไปกินข้าวข้างนอกจั่งซี้บ่
ถูกแต่ ถูกแต่กลิ่นก็ดีเดะเนาะ
แม่น อืมสิไปเที่ยงก็ดีอื
ถูกถูกกลิ่นถูกอายก็ดีเดะ
มความรักเนาะ
อืม
เออ
บ่เข้าไผออกไผเด้อจ้าความรักนี้ไม่จริงใจกับใครพู้นแหล้ว
เว้าให้ไผนี่
เออ
บ่ให้ข้อยนี่ล่ะข้อย
เสียดสีเนาะ
ผ่านมาแล้ว
เจ้าเว้าใส่ไผบ่
เนาะ
บ่ล่ะ
มันบาปเด้ออา คนแฮ่ง
เว้าใส่ผู้ใด
คนแฮ่งคิดอยู่
ข้อยบ่ได้เว้าใส่เจ้าเดะเจ้าอย่าสั่งให้แหมล่ะ
เว้าโพด
เออ
เออ ตัวมันคนคิดเดะเนาะ
อืม
สั่ง
เจ้าอย่าคิดหลาย
เอ้า เว้าให้ผู้ใดนี่
ละโลภโกรธหลงแจงวางไว้
คือว่าบ่ได้เว้าให้ไผก็คือจั่งเน้นอยู่
อืมตาพะนะตาเพิ่นเรียกมาใส่เราอยู่นั่นนะ
เจ้าอย่าคิดหลายบ่คือว่าอยู่
เออทายคักคัก
โจมค้องเลาตั่ว
นี่ล่ะคันผู้ใดมีบุญมันสิมีของตั่ว คันผู้ใดบ่มีบุญนี่สิบ่มีหยังเกิดมานำตั่ว
อุ้ยขาจัก
เออข้อยอวยพรมาคือนางผุสดีนั่นล่ะ
ขา ขาจักนี้
ข้อยอธิษฐานก็ว่าแหน่
ขาจักขา
ข่อยอวยพรข่อยอวยพรมาคือนาง
ข้อยอวยพรมาจั่งใด
ข้อยอธิษฐานคือนางบุษดีขอพรทิพย์10ประการ
บุษดี
เออ
อืมประการแรก
ประการแรกสาธุเด้อที่ผู้ข้าเกิดได้ใหญ่มา
เออ
ให้มีจูมข้องเกิดอยู่ตุ่มหม้องผู้ข้าเด้อสะดอกเกิดมาแล้วมีอีหลีจูมข้องแหมบ่
เออ เออ
บ่แม่นธรรมดาเดะมีฮอดสองข้าง
ประการที่สอง
เออ ประการที่สองสาธุเด้อ
อย่าให้ผู้ข้าจ่อยผู้ข้าแห้งติ
อย่าสิให้ผู้ข้าจ่อยแห้งคือบ้านคือเมืองเพิ่นหลายเด้อสะดอกผู้ข้าอยากอายคน
เออเออ
ได้อีหลีบัดนี้
อืม
เออ
อือ
ประการที่สาม
ประการที่สามสาธุเด้อเกิดมาอย่าสิให้ผู้ให้ผู้ข้าครบ32อย่าให้ผู้ข้าเป็นบ้าเป็นป่วงเด้อสาธุ
สรุปว่าเป็นหยังมัน
บ้าหลายกว่าป่วงปัญญาอ่อนบัวพูดไปออทิสติกเลย
ปัญญาอ่อน
ประการที่สี่
ฮะ
ประการที่สี่
โอ๊ยได้บทสวดสาธุเด้อให้เรียกผู้ข้าสวยงามเด้อสาธุได้อีหลีบัดนี้
เออ
อืมประการที่ห้า
อือ ประการที่ห้าให้ผู้ข้าสวยหน้ารูปไข่
เออ
ตากลม
เออ
สวยในตาแขกพะนะ
เออ
อืม
ได้อีหลี
เออ
อืม
ประการที่หก
ประการที่หกสาธุเด้อขาผู้ข้าก็อย่าสิให้ปวดให้หยังเด้อซั้นดอกคล่องแคล่ว
สรุป สรุปว่าปวดบ่บ่ถึง
ได้อีหลี
ได้หยังได้
ปวดเบิดติ
เก้า
ประการที่เจ็ด
ประการที่เจ็ดแม่นหยังแหน่สาธุเด้อข้อยอธิษฐานว่าเถาะ
อืม
เออ
ผู้ข้าน้อยนมชุ่มกำฮอดระวังผู้ข้าเฒ่าอย่าให้ผมผู้ข้างอกเด้อซั้นดอก
เออ
อือ
ผม ผมดกบกดำ
แม่น
ดำอีหลี
ดำอีหลีแซมฮ้อนในบักงา
ประการที่แปด
ประการที่แปดสาธุเด้อแม่นหยังบุมันก็เบิดแล้วเนาะ
เออ มันจำบ่ได้ดอกในเนื้อในคิงนี่ล่ะติ
อืมมันจำบ่ได้เนาะ
อืม
อือ
มาเกิดมันก็ลืมเบิดเดะคนอือ
แต่ว่าเจ้าสิมีพิเศษอยู่อันหนึ่งอยู่
แม่นหยังล่ะ
มารลูกบ่ออกจักเที่ย
เออ
โอ้ย
ท้องไร่.